หลังจากที่ได้มีการอัปเดต Corrupted Event ไปแล้ว และแน่นอนในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเมล็ดที่มาใหม่ดีกว่า ซึ่งเมล็ดที่เข้ามาใหม่นั้นมีหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดที่ได้จาก Exotic Kitsune Shade หรือว่าจะเป็นเมล็ดที่อยู่ในร้านขายเมล็ด ซึ่งเมล็ดที่อยู่ในร้านขายเมล็ดนั่นคือ Ender Strawberry Seed แต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่ระดับ Primatic คือในร้านขายเมล็ดเนี่ยมันก็มีเมล็ดสตรอเบอรี่อยู่แล้วใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสตรอเบอรี่แบบธรรมดา ราคาแบบเบเบเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ย Ender Strawberry เนี่ยมันก็ยังไม่ออกมาวางขายนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้กี่ Robux ใช้ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โล อ่ะ เดี๋ยวลองกดดูกันทุกคนนะอ่ะเฮ้ย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน Robux เอาดีๆ มันอะไร มัน bug หรืออะไร หรือว่าแอดมินลืมแก้ ก็คือจากราคา เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โล กลายเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านโล มันคือเมล็ดที่แพงที่สุดตั้งแต่ Grow a Garden กำเนิดเกิดมาเลยนี่เนี่ย ที่จริงมันน่าจะราคา เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โลนั่นแหละ เออ แต่ว่าแบบว่าอาจจะลืมแก้หรือเปล่านะ และในตอนนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครที่มีเมล็ด Elder Strawberry อยู่ในมือนะ <laughs> ถ้าเกิดราคามันจะแพงขนาดนี้ คือจะบอกว่าอยู่ในเซิร์ฟจริงนะทุกคนนะ อยู่ในเซิร์ฟจริงนะ ไม่รู้ว่าใครประสบพบเจอปัญหาแบบกันบ้าง กลายเป็นว่าเราไม่สามารถใช้ Robux แก้ปัญหาได้เลย ด้วยความที่ราคามันเกินเอื้อมมาก ก็เดี๋ยวจะมาทำการเปิดกล่องสุ่มแล้วกันนะ อ่ะ ก็จะเปิดกล่องสุ่ม Exotic Kitsune Shade ซึ่งเป็นกล่องสุ่มมีทั้งสัตว์เลี้ยง มีทั้งเมล็ด อ่ะ แล้วก็ตัวที่ได้ยากสุดนั่นคือ Corrupted Kitsune นั่นเองนะ ก็จะเป็นจิ้งจอกเก้าหางสายพันธุ์ทำลาย ทำการจัดไปเลย เรียบร้อยมา อันนี้คือจัดมาแล้วนะ สิบ กล่อง นี่เลย มาทำการสุ่มกัน กล่องแรกได้เป็น อุ้ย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 ทุกคนอุ้ยจะบอกว่าคิซึเนะนี่คิซึเนะเฉียดมากเลยเมื่อกี้นี้เห็นไหมโอ้โห แบบเลื่อนผ่านไปต่อหน้าต่อตาเลย เมื่อกี้นี้เนี่ยเราได้โคดามะมาทุกคนนะ โคดามะโอกาสออก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะไปกันต่อโหเมื่อกี้คือแบบว่าเนี่ยคิซึเนะเฮ้ยอ่าเดเซนจะบอกว่าเดเซนนี่คือไม่อยากได้เลยทุกคน มันเป็นเมล็ดที่ปลูกได้แค่ครั้งเดียวไง มาต่อไป โอ้โหจะดวงจะดวงอ่ามาแล้วทุกคนแมวเฮ้ยเมล็ดเมล็ดนี้นี่ทานคิวบลูเมื่อกี้นี้ผ่านหน้าเราไปอีกแล้วโอ้โห ดวงดวงของข้าเอาอีกแล้วเดเซนอีกแล้วขออะไรก็ได้ที่มันแบบดีๆอ่ะมาเลยเฮ้ยแมวอืมแมวกวักอีกแล้วทุกคนไปกันต่อ ต่อไปเป็น เป็น โอ้โหเดเซนจะมาอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะเดเซนอ่ะไปกันต่อทุกคน อันต่อไปคือ <laughs> อันนี้เรียกว่าเกลือได้ไหมเนี่ยเออนะเรียกว่าเกลือได้ไหมตอนนี้เราเหลือสามกล่องอะทุกคนนะจากสิบกล่องเหลือสามกล่องเอาต่อไปแมวของไม้ไผ่ก็ยังดีนะมาต่อไป โอ้ยคิซึเนะ อ้าวไม้ไผ่อุ้ยคิซึเนะคิซึเนะอยู่นี่โอ้ my god ห่างแค่เพียงเอื้อมมืออ่ะไปกันต่อทุกคน สุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายแล้วปึ๊บอ่าเดเซน เดเซนมาทำไมเนี่ย เดเซนมาทำไม ได้ดีสุดนะ ก็น่าจะเป็นนี่เลย lucky bamboo นะ ก็จะเป็นไม้ไผ่โชคดี เดี๋ยวมาลองปลูกเลยดีกว่านะ ดูซิว่ามันจะแตกต่างจากไม้ไผ่ธรรมดายังไง โอเค ปลูกไปเลย อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไม้ไผ่สายพันธุ์ใหม่ทุกคนนะ เออ เรียกว่าไม้ไผ่สายพันธุ์ใหม่ ชื่อว่า lucky bamboo หรือว่าไม้ไผ่แห่งความโชคดีนั่นเอง เฮ้ยทำไมมันโตยากจังเลยเฮ้ย <laughs> รู้สึกซาบซึ้งน้ำใจแล้วทุกคนนะ เออ คือจะบอกว่านะ นี่เพิ่งขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นไม้ไผ่ที่โตยากสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงเซนช็อปกัน ก็อย่างที่รู้กันว่าตรงเซนช็อปนี้มันได้มีของเข้ามาเพิ่ม นั่นคือ pet shard Corrupted นั่นเอง แล้วก็จะมีเป็น raiju อ่า raiju ตัวนี้ เป็นเหมือนตัวในโปเกมอนเลยทุกคนนะ นี่ raiju แล้วก็ได้มาแล้ว raiju มา นี่คือ raiju โอ้จะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความแบบว่าสายฟ้านะ นี่มีแบบว่ามีความสายฟ้าด้วย แสดงว่า skill ของมันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับฟ้าผ่านี่แหละ มาดูกันซิว่าเจ้า raiju ตัวนี้ความสามารถของมันคืออะไร จะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักแค่ประมาณหนึ่งโลนะ ตัวเล็กน่าดู ก็อยู่ที่ว่าใครดวงดีเนี่ยได้ตัวใหญ่ตัวเล็กนะ ความสามารถของเจ้า raiju ก็คือมันเนี่ยจะทำการกลืนกินผลไม้ที่มีการกลายพันธุ์หรือว่าติด buff ฟ้าผ่า แล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะทำให้ผลที่ติด buff ฟ้าผ่านั้นน่ะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าของเชคเกิลหรือว่าของจำนวนเงินนั่นเอง แล้วตอนนี้เจ้า raiju เนี่ยมันก็กำลังทำการแสดง skill ทุกคนนะ ถึงเวลา cooldown แล้ว อ่ะมาดูกัน โว้โว้และนั่นคือ skill ของมันอ๋อโอเค เหมือนกับว่ามันเนี่ยจะทำการนี่เลยทุกคนนะ อย่าง candy ผลนี้เนี่ยมันติดช็อคอยู่แล้วทุกคนนะ นี่ด้วยความที่ candy ผลนี้มันติดช็อค เจ้า raiju เนี่ยมันก็จะทำการกลืนกิน buff ช็อคจากผลนี้ แล้วมันก็จะทำการนี่เลยกระจาย mutation ซึ่งทำให้ผลอื่นเนี่ยติด buff static นั่นเอง นี่เลย buff static เนี่ยทุกคนนะเห็นไหมเนี่ย buff มันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองเก็บไม้ไผ่นี้กัน buff นี้เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นฟ้าผ่าปะทุขึ้นมาแบบนี้ เรียกว่า buff static นั่นเอง แล้วถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าเนี่ยมันก็จะเกิดช็อค unsteady อีกนะ โอ้โห บอกเลยว่าเจ้า raiju นี่คือความสามารถมันเยอะมาก ในขณะที่ Ender Strawberry ของเรานั้น ราคาเท่าไหร่แล้ว เอ่อแอดมินไม่แก้สักทีละเฮ้ย ใครเป็นเหมือนกันบ้างเฮ้ย แล้วก็ได้ทำการซื้อ pet shard Corrupted มา นี่ pet shard Corrupted นี้คืออะไร ก็เหมือนกับ pet shard ทานคิวอะไรทุกคนนะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราใช้สิ่งนี้กับสัตว์เลี้ยงตัวไหนของเราในสวนก็ได้ คือวิธีการใช้คือเราเนี่ยทำการแบบว่าแปะไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงเรา แล้วสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนี่ยก็จะมี buff Corrupted นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะมาใช้กับ raiju แล้วกันนะทุกคนนะ ปึ๊บ ก็ทำการแปะเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วคราวนี้เนี่ย raiju ของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวสีแดงแบบนี้ เพราะว่าเราเนี่ยได้ใช้ pet shard Corrupted กับมัน โอ้โห เท่เหมือนกันนะ มันก็จะมี skill Corrupted เลยทุกคน แต่รู้สึกว่า skill นี้มันจะเกิดขึ้นทุกๆ ยี่สิบสี่ นาทีนะ ก็ถือว่านานอยู่ เหมือนกับว่ามันจะทำให้ผักผลไม้ในสวนของเราเนี่ยติด buff Corrupted นั่นเอง โหจะว่าไปก็เท่เลยทุกคนนะ นี่ด้วยความที่มันมีทั้งสายฟ้า แล้วก็มีแบบว่าเอฟเฟกต์ของ Corrupted อะกลายเป็น raiju ที่แบบว่าดูเท่ฝุดๆไปเลย อันนี้คือแบบว่าโตมาประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็คือเหมือนกับว่ารดน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักที ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ย lucky bamboo ก็โตเต็มที่แล้วนะ ต้นมันจะเป็นยังไง รู้สึกว่ามันเป็นต้นที่เก็บได้หลายครั้งเหรอเนี่ยโหตอนแรกนึกว่าเป็นไม้ไผ่ที่เก็บได้ครั้งเดียวทุกคนนะ เออ มันเป็นแบบว่าต้นที่เก็บได้หลายครั้ง และตอนนี้ lucky bamboo ก็ได้โตเต็มที่แล้ว อือหือ จะบอกว่าอันนี้คือแบบว่าด้วยความที่ใช้ master sprinkler เข้าไปด้วยนะ เออ ผลมันก็เลยใหญ่ รู้สึกว่าเป็นต้นไผ่ที่ค่อนข้างสวยเลย ก็ให้เทียบกับต้นไผ่แบบเก่านะ นี่แบบเก่าที่เรากำลังปีนอยู่ โห ว่าแต่ต้นไผ่แบบนี้เราสามารถไต่ได้ปะเออ รู้สึกว่าต้นไผ่แบบใหม่นี่คือเราไม่สามารถไต่ได้นะ เป็นต้นไผ่ที่มีใบด้วย โอ้โห นี่คือ lucky bamboo นะ เดี๋ยวลองเก็บมาสักผลกันแล้วกันนะ เอาแบบว่าไม่ติด buff อะไรเลย อันนี้ก็น้ำหนักประมาณ สิบเจ็ด โล โว้มันก็จะเป็นแบบเอ่อไม้ไผ่อย่างงี้ทุกคน เออ บอกเลยว่ามันสวยนะ เป็นไม้ไผ่ที่สวยเลยอะเดี๋ยวลองไปเช็คราคากัน บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้แว่นขยาย ก็เพราะว่าอยากรู้น้ำหนักไงทุกคนนะ ก็เลยแบบว่าลองมาเช็คราคาดูกัน ประมาณ แปดแสน อ่ะ อันนี้เป็น lucky bamboo น้ำหนักประมาณ สิบเจ็ด โลนะ ราคาที่ แปดแสน อันนี้คือแบบไม่ติด buff อะไรเลยนะ ราคาก็ปาเข้าไป แปดแสน แล้วทุกคนนะ โอ้โห บอกเลยว่าราคาจึ้งอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาแว่นขยายเนี่ยมาเช็คอันใหญ่ดีกว่านะ อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าน่าจะหนักมากกว่า สิบเจ็ด โลอะราคาอยู่ที่ โอ้ล้านสองทุกคนนะ ผลนี้ราคาที่ล้านสอง ซึ่งเป็นผลที่ใหญ่ที่สุดในต้นนะ จากการที่สังเกตเนี่ยมันออกผลมาประมาณ สามถึงสี่ นะ สามถึงสี่ ผลด้วยกัน ก่อนจะไปก็เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อทุกคนนะ มาเลย อันนี้ได้เป็น เฮ้ย ได้ lucky bamboo อีกแล้ว โอ้โห โอเค เฮ้ย ทุกคน rainbow ได้ rainbow โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เออ คิซึเนะอยู่ข้างๆนี่เอง คิซึเนะอยู่ข้างๆเลย <laughs> ได้แมวทุกคนนะ ได้เป็นแมว ได้เป็นแมว rainbow โอ้โห <laughs> โดยที่ไม่ต้องไปเอาเข้าตู้เลยนะ ได้เป็นแมว rainbow ประเด็นคือ rainbow เนี่ยโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ collab คิซึเนะก็โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นถึงไม่ไปออกที่ collab คิซึเนะฮะ ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้ไหม เจ้า raiju เนี่ยมันกลืนกินไปทั้งผลเลย มันไม่ได้กลืนกินแค่ buff มันกลืนกินผลที่ติดช็อคไปทั้งผลเลย แต่ถึงแม้ว่าเจ้า raiju เนี่ยมันจะกลืนกินไปทั้งผล แต่มันก็จะให้เงินกับเราด้วย แล้วก็เป็นเงินที่คูณขึ้นมาถึง หนึ่งจุดห้า เท่าทุกคนนะ ถ้าเกิดมันได้ทำการกลืนกินผลที่ติดช็อคไปแล้ว มันจะทำให้ผลที่มันกลืนกินเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เชคเกิลนั่นเอง หรือว่าขายได้ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งผล bamboo ตอนแรกอ่ะราคาประมาณ หกสิบ กว่าล้าน แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเจ้า raiju มันกินเข้าไปใช่ไหม ก็กลายเป็นว่าผลนั้นอ่ะมันขายได้ประมาณ สองร้อย กว่าล้าน อ่า แต่จะบอกว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้ raiju กลืนกินผลที่ติดช็อคผลไหน แนะนำว่าให้ทำการแปะหัวใจไว้ เจ้า raiju เนี่ยมันก็จะไม่ไปยุ่งนะ เท่าที่สังเกตนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผลที่ติดแค่ช็อคหรือว่าเป็นผลที่ไม่สำคัญเนี่ย ก็ไม่ต้องแปะหัวใจไว้ ให้ raiju เนี่ยมันไปกลืนกิน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้แบบว่าขายผลนั้นในราคามากขึ้น และแถมแบบว่ายังกระจาย mutation นี่เลย static มายังผลอื่นได้ด้วยอ่าบอกเลยว่าเจ้า raiju เนี่ยมีผลดีนะคนนะ บอกเลยว่ามันมีผลดีมาก แล้วก็มีหลายความสามารถมาก ถ้าเกิดมันออกมาขายในร้านเซนช็อปเนี่ยก็รีบซื้อไว้เลยทุกคนนะ สามารถใช้เหรียญเซนซื้อได้ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคในการเปิดกล่องกิสเนะแล้วขอให้ทุกคนได้มาเล่นดีๆ ขอให้ทุกคนได้ collab กิสเนะด้วย บ๊ายบายค่ะ